นี่คือเรื่องของผมกับโบ และบ้านหลังแรกของเรา ผมฝันว่าบ้านของผม <laughs> จะมีทุกอย่างที่ผมชอบ
I hear you laughing, and I see you smile. You know that you're my everything.
แล้วผมก็ฝันว่าได้ขี่จักรยานกับโบ เหมือนตอนเดทแรกของเรา
Me ten feet off the ground. I can breathe. I can see.
นี่อาจเป็นเหตุผลของการซื้อบ้าน ที่ฟังดูไม่มีเหตุผลสำหรับใครหลายคน
When I got
แต่มีเหตุผลที่สุดสำหรับผม
oh, I can dream. I believe.
เพียงแค่เพราะที่นี่
Got you.
ทำให้ผมนึกถึงโมเมนต์แรก ที่ผมได้เจอกับโบ
When I got your love. When I got your love.
บ้านที่เข้ามาครั้งแรกแต่รู้สึกอบอุ่น คุ้นเคย เหมือนรักแรกพบ
ดีไซน์ที่สร้างความประทับใจ Your Story Your Bangkok Boulevard By เอส ซี แอสเสท